ครับท่านผู้ชมครับ ก็บ่าวบึงกาฬก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชม ก็ยังอยู่กับเสาสะพานในลำน้ำโขงอยู่นะครับ ติดใจนะครับว่าเขารื้อแบบแปลนออกหรือยังนะครับ ตัวเสาสะพานในลำน้ำโขงตัวสุดท้ายนะครับ มาเที่ยวนี้ก็รื้อออกหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม <coughs> ตัวสุดท้ายตัวนี้เลย สี่เสาต้นยักษ์อยู่ในลำน้ำโขงนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลย ตรงกลางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ต่อไปก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเขาหล่อคานกันนะครับ โน้นตัวอยู่ฝั่งประเทศลาวก็กำลังหล่อคานนะครับท่านผู้ชม หล่อคานเสร็จก็ประกอบตัวสะพานนะครับ อ้าว ทีนี้เราก็จะมาคอยดูตัวกลาง ตรงกลางนี้ อยากจะดูตัวตรงกลางนี้เขาจะหล่อ คงเร็วๆ นี้นะครับท่านผู้ชม ก็คงจะหล่อเหมือนกับต้นที่ไกลๆ โน้นเลยนะครับ สี่เสาใหญ่ เสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ทุกคนก็เป็นห่วงว่า หล่อกันหรือยังนะครับ น้ำจะมาแล้วนะครับ ว่าอย่างนี้ก็หล่อเรียบร้อย ถึงน้ำมาก็ยังทำหล่อคานสะพานได้นะครับ น้ำก็เลยตอม่อขึ้นไปนิดหนึ่ง ถึงมาสูงมากๆ ก็เลยตอม่อประมาณสัก ประมาณ 1 เมตรอะนะครับ ปีที่แล้วก็แค่ตอม่อเองนะครับ ปีนี้เห็นว่าน้ำก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็น่าจะอยู่ประมาณตอม่อนะครับ น้ำก็ยังไม่เป็นไรนะครับ น้ำเยอะก็ยังทำคานได้นะครับ เขาใช้แพเอานะครับ แพเอา รถปูนก็ลงแพนะครับ แล้วก็เทขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือประกอบนะครับ ดูเสาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็เข็นหล่อคานสะพานนะครับ แต่ฝั่งลาวก็หล่อมาต้นหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ไกลๆ นู้นกำลังวางนั่งร้านอยู่นะครับ ลาว ฝั่งลาวนี่จะไปเร็วกว่าฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยตรงโน้นนะครับ กำลังวางนั่งร้านหล่อคานอยู่นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ พวกนี้ตัวสะพานนี้ต้องยกมาจากโน่น มาจากโรงงานเลย แล้วก็มาประกอบ ก็คงไม่ยาก เพียงแต่ว่าจะช้าหน่อยก็คงอยู่ที่หล่อคานสะพานนะครับ มันอยู่ในลำน้ำโขง ตัววางคานวางอะไร วางนั่งร้านก็วางค่อนข้างยากนะครับ น้ำก็เริ่มขึ้นนะครับ น้ำโขงฝั่งทางเหนือก็ฝนก็ตกชุกนะครับ น้ำโขงเริ่มขึ้นมาแล้วนะ เข้าพรรษานี้จะไปถึงไหนยังไงเราก็คอยติดตามนะครับ ก็ถ้าไม่มีวางมาหล่อมาทำคานสะพานตัวตรงนี้นะครับ ก็คงจะไม่ มารายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมอีกนะแต่ถ้าเขามาวางตรงคานตรงเสาที่ตรงกลางจุดๆเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะมารายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่หนึ่งของฝั่งประเทศไทยนะครับ เสาในลำน้ำโขงนะ อันนี้ต้นนี้ต้นแรกเลยเสร็จก่อนเพื่อนแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองของฝั่งประเทศไทยเหมือนกัน ตัวที่สามนู้นนะครับเพิ่งเสร็จมันมาเลยนะครับ ของฝั่งลาว งานเปิดของลาวผู้รับเหมาฝั่งลาวเอารับไปทำว่าอย่างนี้นะครับ ตรงกลางลำน้ำโขงน้ำลึกด้วยตรง เนี่ยนะครับ น้ำลึกด้วยนะ แล้วก็ถัดไปโน่นนะครับ ก็กำลังหล่อคานกันอยู่ฝั่งลาวนะ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีเสา ตอหม้อขึ้นมาโอ้เต็มแล้วท้องน้ำนะครับ ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมถ้ามีสะพานมาเชื่อมมาโยงเนี่ยโอ้บ่าวเมืองกาญจน์คิดว่าคงสวยงามมากๆเลย แต่อดใจรอนะครับยังไงก็มีนะครับ วาดภาพไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสะพานมีอะไรโอ้ แต่ว่าเขาจะให้คนเดินไปชมความงามเหมือน กะสะพานแห่งที่หนึ่งหนองคายได้ไหมล่ะ เดินไปชนตรงกลางเลยฝั่งน้องกับฝั่งประเทศลาวตรงกลางน้ำเลย ฝั่งนี้ก็ฝั่งไทยเดินไปชนกันได้นะครับ สะพานแห่งที่หนึ่งนะ แต่สะพานตรงแห่งที่ห้าตรงนี้ จะมีทางเดินไปไหม บ่าวเมืองกาญจน์คิดว่าก็น่าจะมีทางเดินหรือยังไง ก็คอยติดตามนะบ่าวเมืองกาญจน์จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนก็ฝนตกชุกนะครับ มาช่วงที่เขาเลิกงานแล้วนะครับท่านผู้ชมบ่าวเมืองกาญจน์มาช่วงค่ำๆนะครับ 4 โมง 5 โมงเขาก็เลิกงานไปแล้ว ก็ไม่มีคนนะครับ เขาก็ยังทำงานของเขาอยู่นะแต่บางเวลาปกติก็ ถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับบ่าวเมืองกาญจน์มาถ่ายกลางวันนี่ ช่วงกลางวันมันจะแสงมันจะกินไปหมดอะมองไม่ค่อยเห็น ก็เลยมาช่วงค่ำๆนะครับ ภาพก็ดูได้เลยนะครับ สวย ชัดเจนดีนะครับ ฝั่งโน้นก็ฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมก็ บนฝั่งเขาก็กำลัง ทำเขื่อนกันนะครับ ฝั่งประเทศลาวเขาก็กำลังทำเขื่อนเอาหินเอาอะไรมาลงนะครับ สะพานที่ทอดมายาวมาจากพื้นดินก็ มาถึงตรงโน้นนะครับต่อมาก็จะเป็น ก็คงไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะครับคงเอายกมาจากโน่นแล้วนะครับมาประกอบเลยนะครับ มาติดตามกันนะครับว่า งานฝ่ายไหนฝั่งไหนฝั่งไทยหรือฝั่งลาวจะไปได้เร็วกว่ากันนะครับตัวสะพาน ในลำน้ำโขงแต่บ่าวเมืองกาญคิดว่าคงสู้ฝั่งลาวไม่ได้นะครับ ลาวนี้รู้สึกจะเร็วกว่าไทยมากๆเลย ฝั่งไทยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรของเขาอยู่เราก็ <laughs> เป็นคนดู ก็มาเลยวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วแต่เขาจะทำมาแล้วก็ดูไปนะครับ <coughs> แล้วก็รายงานนี้ <coughs> แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ <coughs> ถ้ารูปออกมาภาพออกมาถ้าสะพานเสร็จโอ้บ่าวเมืองกาญคิดว่า คงสวยงามนะครับสวยงามน่าดูเลยนะครับ สะพานแห่งที่5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ ตามกฎตาม กำหนดกฎ นัดหมายก็บอกว่า เมษาปีหน้าเปิดใช้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันไม่ทันก็ดูไปนะครับ พามาดูเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชมเสาสุดท้ายแกะกล่องเรียบร้อยนะครับแกะแบบ โชว์ แล้วนะครับ ต่อไปก็จะ ทำคานอย่างเดียวนะครับตัวนี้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 เลยนะครับ